สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวแกะกล่องเกม คราวนี้ก็เป็นคิวของเกมจากเครื่อง Nintendo Switch สำหรับแกะกล่องรีวิวนะครับ ก็จะไม่ได้พูดถึงคอนเทนต์ความสนุกของตัวเกม แต่จะพูดถึงแค่ตัว artwork ตัวกล่องตัวปกหน้าปกหลังปกใน แล้วก็สิ่งที่ให้มาเท่านั้น คิววันนี้เป็นเกม jrpg อีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่มีประวัติมายาวนานมากๆนะครับ แต่เขาก็จะมีการแบ่งเป็นซีรีส์ซีรีส์ก็คือเกม Atelier นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ของน้อง ryza แผ่นนี้เป็นแผ่นของเกมภาคแรกนะ ในชื่อภาคว่า Ever Darkness and the Secret Hideout นะครับ จริงๆออกมาหลายปีแล้วนะเพิ่งจะได้มีโอกาสซื้อแผ่นมาเก็บสะสมกัน ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งภาคนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงซีรีส์ไปค่อนข้างเยอะหลักๆ ก็คือให้ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยเข้าถึงตัวเกมได้ง่ายขึ้น จังหวะการต่อสู้อะไรต่างๆ ที่กระชับกว่าเดิม งั้นเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกล่องกันก่อนเลยดีกว่า ด้านหน้านะครับก็เป็นรูปทีมของน้อง ryza เขานะครับ Atelier Ryza Ever Darkness and the Secret Hideout โทนสีก็จะเน้นเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนเลยนะครับ สีสดใส สีสันต่างๆมาแบบครบถ้วน เรทเป็น teen ด้านข้างนะครับ ก็ยังคงมากับสันสีแดง แล้วก็ชื่อตัวเกม พร้อมกับค่ายที่จัดจำหน่ายก็คือ Koei Tecmo ด้านหลังเป็นรูปของตัวเอกภาคนี้ก็คือน้อง ryza นั่นเอง แล้วก็มีรายละเอียดของตัวเกมเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าการผจญภัยนี้จะอยู่ในความทรงจำของคุณแน่นอน มีระบบการต่อสู้ที่ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าภาคนี้เขามีการปรับขึ้นมาให้เล่นได้รวดเร็วมากขึ้นนะ ไม่ใช่เป็น turn based เหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ยังมีการเก็บรวบรวมวัตถุดิบต่างๆ เพื่อเอาไปปรุงยานั่นเอง มี screenshot ของตัวเกมเล็กๆน้อยๆ โหมดการเล่นก็เล่นได้ทั้ง สาม โหมด ตั้งแต่ Dock Mode Tabletop Mode แล้วก็ Handheld Mode ดังนั้นก็สามารถเล่นได้กับ Switch ทุกเวอร์ชันนั่นเอง ด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดของตัวแผ่น งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน สำหรับด้านในใครที่คาดหวังกับ artwork สวยๆ ก็น่าจะผิดหวังกันเลยนะ เป็นแค่ warranty แล้วก็มี คิว อาร์ Code ให้ไปดาวน์โหลด manual ด้วยนะ มีโลโก้ขาวดำแค่นี้เอง ตัวแผ่นถือว่ายังคงใช้ธีมใกล้เคียงกับหน้าปกนะ เป็นรูปท้องฟ้าแล้วก็โลโก้ Atelier Ryza เรียบๆเลยนะครับโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นแผ่นเกม Atelier Ryza Ever Darkness and the Secret Hideout หรือว่า ryza ภาคแรกบนเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยก็มีของให้มาประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูคะแนนรีวิวกันเลยดีกว่า ก็เหมือนเช่นเดิมนะครับ อันนี้จะไม่ได้รวมถึงความสนุกคอนเทนต์ของตัวเกม จะพูดถึงแค่ปกหน้าหน้าปกหลังปกในของที่ให้มาแล้วก็ตัวแผ่นเกมเท่านั้น ใครที่อยากจะรับชมรีวิวฉบับเต็มของตัวเกม ก็สามารถรับชมจากทาง channel ได้เลย คิดเห็นอย่างไรกับ Atelier Ryza Ever Darkness and the Secret Hideout ทั้งตัวแผ่นตัวกล่องแล้วก็ตัวเกม พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปจาก Console Gamer Station หรือว่าท่านไหนอยากจะสนับสนุนช่องเป็นพิเศษ ก็สามารถกดจอยหรือว่ากดสมัครใต้คลิปได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ก็จะมาพร้อมกับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ
ライザのアトリエ、常闇の女王と秘密の隠れ家。